ไอ้แกถึงบอกว่ากินมาทาง
พอมาปุ๊บเปล่าก่อนมีรอยนี่ก็เข้าทาง
ไป เรียบร้อยพี่น้องเว้ย ตัว ถุงบักใหญ่เลย สองถุง ทุน พอแล้วพอแล้วเมื่อยแล้ว
แกยังกินผมมาน่ะ
ลงเฮาบาเนี่ย ลงไปสรุปกันอยู่ข้างล่างครับที่เอาหน่อไม้ใหญ่ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มน้ำไป ติดตามกันบ้างเลยครับ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงที่ว่า
สวัสดีทักทายกันด้วยเมื่อนี้ขึ้นเขาครับอยู่ทั้งภูเขาแล้ว หลายผู้หลายคน มานำกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่ครับพี่น้อง ที่ ไปเบิ่งว่าหน่อไม้ จังใดมันสิได้บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาจะมาผจญภัยทั้งภูเขาทั้งกาญจนบุรีครับ ไปเบิ่งเลยครับว่า ครับผมไป รถมาสองคัน น้อง ทางนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับป่า เดี๋ยว ผู้คนพาไปวันที่พาไปจังไดเนาะเฮาบ่จักป่า เจ้าของ บ้านเจ้าของ ไอ้หัวหน้าทีม
ว้าวคือมีซ้ำนี่นะ มันมาจะเสียหลายเรื่องการล่างว่า จนไปพอมาได้ซ้ำ2 โลกว่าน่ะ บ่ได้ซื้อหลายดอกเพิ่นแบ่งให้อยู่เพิ่นแบ่งพอได้เฮ็ดกินนี่แหละ
หาหน่อไม้กันครับ ไงแต่วะ
นอนน่ะ
มันนอนใหญ่แท้
เอาปลายไหมนี่ว่าวอ่ะ
ฮะ
เอาปลายมันว่าวกัน
เอาตัว เขาจะเอาได้บ่ข้างใน
ไป เอาไปเอาได้ วน
หน่อไม้หน่อไม้พี่น้องได้แล้วหน่อบักใหญ่เด้หน่อไม้อิหยังหน่อยเพิ่น
เป็นเดินลงห้องวัด ไม่ แต่เราก็ตัดออกนั่นฮะเขาก็ทำนี่ เดียวได้แหละ นี่ร้านต่อเตานี่ โอ้โหเยี่ยมทำไม นี่สีแดง เขาก็เอาไปตัด แต่ยังสีเขาจะเอาไปฟ้าเราจนเบิดเมืองนั่น นี่ ดังสุด
อยู่ในหลายอยู่
นี่น่ะ
เห็นดิ ด้านในเที่ยวอะไรวะล่ะ คุณนะ รักษาอยู่ป่ะ
เอาไปไหนพวกยังไงมันยังมีอีกเยอะคนนี้มีแต่เขาให้เบิด
เออ
นี่มันตัดแล้วก็
คุณจะเผาเขียวก็ได้ลองเบิ่งไปหาถอยกลับมาก็ได้
ต้นมันคือ เงินอยู่รถห้องหอยังไงก็ได้
เสียงน้ำตกดังวนๆเนาะ ดังโจกจ้าโจกจ้า มีหอดน้ำตกด้วยครับพี่น้องเอ้ย ดูวุ่นได้ยินเสียงตก
มึงฟันมึงข้างหลังสีฟันมันขึ้น มันไม่ได้เขากลับอย่างนี้ จริงกับมามันจุกจุกจิ
คนมาเอา
มันขึ้นมา
คนมาหาดู
20 ปี
ปลาหน่อไม้ขึ้น ปลา อุ่น เออหน่อไม้ใหญ่ต้นนี้แม่
นี่แล้วไปนะพวกนี้
หน่อไม้อีหยัง
นาหอม โอ้กินดิ
เอาตะขอชัก
บ้านเขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่บ้านบ่ป่า
ป้าน่ะมันคนละอันกับบ้าน
มันคือใหญ่คือหน่อไม้ไผ่บ้านแท้วะ
หน้าเบิ่งจอมันบ่คือกันกับบ้านเฮานี่ จอมันยังไงฮะ ดูเขา
เอาพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นหน่อไม้ทั้งภู เห็นแล้วบ้านนี่
ธรรมดามันเป็นเตาตัวก่อนจะแก่ตรงหมดก่อนเนาะ
2 เดือนนะ
มันไม่มีขึ้นอีกเหรอเชฟ
แนมเบิ่ง แนมเบิ่งเห็ดน้ำเด้อ เอา เฮาก็ย่างขึ้นมาทำนี่ก็คือเมื่อยแท้ล่ะ
ยาง
มาลบคุ้มกันดิ อยากชวน
ลงไปได้เลย
เอาหน่อไม้ลวกตรงไหน
เอาหน่อไม้ลวกใช่ไหม
โอ้ธรรมดานี่แหละ
เอาอะไรก็ได้ขอ
ไปลวกก่อนดิ
เอาง่ายๆเอาเร็วๆได้เร็วๆล่ะอย่าไปนานมันเหนื่อย
เออนี่แหละมันเหนื่อย
มันสูงขึ้นเขานะ
แต่ว่าเรายางจำนี่แล้วมือเลยนี่
เข้ามาภาพแบบนี้
มันต้องค่อยๆเดิน
หุ่น
เหลือคำรามแล้วครับ
<laughs> มีเสียคำรามด้วย
รถคนละคัน
โอ้โห ไปพี่น้องไปเบิ่งว่าเขาสิได้หน่อไม้หรือวะมื้อนี้แต่ว่าหน่อไม้ได้มันอยู่สูงครับมันมีแนวเกาะ
ว่าช่วงนี้ไม่อยากจะมาย่างผม
จะเอาหน่อไม้ลวกใช่ไหม
พี่โน้ไปดูไป
เนี่ยป้าเราฝันเนี่ยมาดีกว่ามั้ง
อะไร
หน่อไม้เนี่ยใหญ่เนี่ย มันคุ้มค่ากว่าป่ะ
นี่ไงข้างล่างก็ยังมีเยอะพี่มานี่
เอา
จะเอาข้างบนหรือจะเอาข้างล่าง
เอา
ข้างล่างลงไปโอ้เยอะแยะ
เอา
ลง
เอา
3-4 กระสอบก็พอแล้ว
เออ
โอ้
แค่นี้ก็ กินไม่หมดหรอก เรามาหาเอาไปหากินเราไม่ได้มาหาขาย
เนี่ย
หาพอแล้ววันนี้นอตำ เอา
กำลังขึ้นสูง
กำลังขึ้นกำลังขึ้น นอไม่หลายครับพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาพูมาเขา มาหาหน่อไม้กันบ่ โอ้ย
ของแท้
นี่ถึงโอ้ย นั่นน่ะไปไปไป มันต่อเต่ามันบ่นั่น
แม่นั่นเต่ากำลังขึ้นโอ้ยเต่ายังมีอยู่ทั้งนั้นน่ะ
เต่ายังมีอยู่เต่า
บ่ต้องเอาลงใต้ดินเด้อบ้านเพิ่นเขาเจ้า มัน บ่อึดแหมเขาเจ้า
นี่ต่อเต่าตัน
เพิ่นสับทั้งๆนี่เพิ่นสับแบบบ่เสียดายนี่
ย่างมาย่างมาอีกย่างมาอีกตัว ย่างมาสับให้นะ เออ
ไปไหน
ได้แล้วได้แล้วมันคือเน่าหั่น
โอ้ยมันเน่าก็เอาน่ะมัน
เนาะ
มันอันนี้
เน่า
โอ้ย
ไปกระซับสองอันมันเน่า
เจอบ่งซ้ำพี่น้องเลยซ้ำเจอบ่งเลยล่ะนี่ ต่อเต่าเน่า เน่าใน แม่งเจาะ
เหลือเป็นเท่านี้ลูกเขาจะพอเอาลงรางนี่มันแข็ง
หมานคือกันอยู่ สองนอเหรอ เอาเจาะไอ้แจะเหรอ โอ้ขึ้นก็มีตัวนี้
โอ้ยหนาม
นี่
ขออนุญาตแตะน้ำก่อน เขาแตะด้วยนะทีนี้
สับออก
สองคนน่าจะลงไปนู่นแล้วแหละข้างล่าง
ใช่
ดำกับตะนก
เล่นเพื่อไปเดี๋ยวถามมันไม่พูด
ใช่อ่ะ
เหมือนเตะถามแล้วทำ
เอามาอีกยังเขาเอิ้น
เฉย
หาได
น้ำไม่ไร
เอา
้
มาใหม่แล้วก็คุยกัน
เงาไปบ่ เงาไปตัวกระตัด
ตะนกก็เยอะว่ะ
ธรรมดา
น้ำไม่ไล่บ่นี่โอ้ยไปก็นอกมันไล่แล้วไปแล้ว
กำลังกัน
นี่กันโผล่กำลังโผล่มันบ่นี่ ตัวก็แก่ๆไอ้ทุกมัน
โอ้เจ๋วเลยนี่ นี่ลวกเปล่าเกสเนี่ย เหมือนหน่อไม้เล็กลวก
เงินมันโผล่บ่นี่จังซี่ หรือว่าเป็นต่อมัน
ก่อนนี้ได้เยอะเลยลวก
ลงเลิกบ่เป็นต่อบ่ กดเอาเด้อ
ลวกนี่ฮักเอาฮักเอาเล่นมัน
แข็งแข็ง
แข็งไว้
นั่นเนี่ยนะ
เฮ้ย
ไปฮักไปแล้ว ฮะ เออเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เฮ้ย ได้ป่ะ
ไปฮักกันแล้วนะมันไม่ค่อยฮักหรอกฮักไปฮักมัน เฮ้ยสี่ ฮักเลยจานนั่นแหละอุ้ยสุดยอดเลย มันนอนอยู่แล้วไม่แตก
มันหลอกตา มันหลอกเกี้ยกมันหลอกตาเรา
อันใดแน่นี่ก็ทางอยู่
มันไข่ไว้เลยได้ต่อเต้ามันกับไข่ ต่อเต้ามันแกงแซ่บ
เดี๋ยวขึ้นตามมันไปหมด
นอเงามันน่ะเขาเอาไปชุบ น้ำ
มาหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวหน้าล่องไปจังสีเบิ่ง
ลำเลย เดี๋ยวขึ้นไป
น้ำเด็บแมววะ ตายแล้วน้ำปักพี่น้อง หาเห็ด ก็บ่เห็นเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิได้น้ำแต่น้ำไม้ละ น้ำไม้หลายอยู่ โอ้น้ำพี่น้อง โอ้โหเลย
สวยไหมล่ะ
สปาร์ตัน
โอ้โห นี่น้อยใหญ่แต่ฝุ่นเท่ากัน ไปเมื่อกันนะ เสียวเนี่ยเฮ็ดบังขอลามตี <laughs> เอานอนไปละเฮ็ดบังขอลามแล้วละ
โอ้ตัวแมลงบินเข้าตามบินกันไหมเนี่ย
แต่ฟังน้ำกอ มังหันมันกอเฮาซักอยู่มังหัน
ทางนู้นมันชันหน่อยนะพี่
ไหน
ปักแล้วบ่
ไปทางไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้เราต้องเลาะไปดูข้างล่างมันจะข้าม
อีก มีประโยชน์
สองหน่อยนะไป
ไป เออไปเอาน่าจะได้เยอะนะมันน้อยก็หักเอาหักเอาเลย
อ่อน ตัดไปเง่าแค่ตันปลายมันบ่ได้บ่
เอาง่ายเหมือนกันนะเนี่ยไป
โอ้ ว่าตัดถิ่มเด้อเนาะบัดเนาะมันอ่อน
มันก็ขึ้นไม่สูงนะแต่ว่าเจอลวกแล้วตรงเนี้ย ก็ไปได้อยู่
โอ้ได้ถุงไผ่หนึ่งแล้ว ปวด ในถุงไผ่หนึ่งพูดนะ ไปย่างต่อ
ได้มาไหมวะ
ระวังน้ำมันด้วยกัน
ฮะ
ระวังน้ำ
เดี๋ยวได้ครับ
นี่เอาหน่อเล็กมันก่อนนะ อยู่ข้างล่าง
ประมาณไหนนี่
ของแท้ของแท้แท้วะ อยู่กอเดียวนี่ก็เต็มถุงตัวนี้ สี่หนอ
อะไร
สุดยอด
ปลา
คืออ่อนอยู่เด้เนาะ
บ้านเนี่ยมันคือ
บ่
เอาได้สองกล่องบน
กินอะไรไม่เจอในของกินได้
ฮึบ
นี่ไม่เตะรัดเลยเตะสวนเลย
<laughs> ตันจับ
เอาตะปาเอาตะปาเลยนี่ จะไปหมดนะพี่มัน
เอามีดไหม
ไม่หมดมันฟันอีกเดี๋ยว มันยังไม่จบภารกิจแล้วเลย
ตัวไหนพี่เอาตัวไหนอีก
เนี่ย
เอาถึงเหรอมันถึงเหรอ
ถึงแล้วไม่ถึงเอายากพี่
ถ้ามันไม่ถึงก็ไปกอใหม่
ไม่ไหวเหลืออีกหลายกอ
มันเดือดแยะ
เสียมเลยเด้เข้าไปสวน
อย่าเข้าไปมันเจ็บตัวตัวเองเปล่าๆนี่สับตรงนี้ให้มันครึ่ง เพราะว่ามันยาวใส่ถุงไม่ได้
ว่า
ตัดไป
ไป แต่จริงๆผู้ชายคนนี้
หลอกใช่เหรอ
จะไปหลอกเขา
ไป
ได้อยู่10 โล
โอ้ คุณเสียคำล่ามอีกอะ <laughs> จักหน่อยที่เป็นมังกร <laughs> มีหอน้ำตกพี่น้อง น้ำตกสวยด้วย ว้าว น้ำตกสวยจัง พี่น้อง น้ำตกครับผม น้ำตกน้ำตก วันนี้เรามาหาหน่อไม้มาเจอน้ำตกครับผม งามบ่ครับ ไปหาหน่อไม้ต่อ พี่น้องเอ๋ย กำลังขึ้นภูครับอันนี้ เมื่อหันลงมาเบิ่งน้ำตก ขึ้นภูแล้วบัดนี้ ขึ้นภูลงภูอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ที่ย่างอร่อยที่ ย่างอร่อย
เมื่อยเลย
แม่น ครับ
เจอขุมทรัพย์เจอขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์นี่ก็คือหน่อไม้นี่เห็นแล้ววันนี้ ได้น้ำมูเนี่ยเว้ย ซับยังไงซับหน่อไม้ นี่ เห็นแล้ว เบียดมันนี่ก็ โอ้ หลายหน่อเลย เขาเรียกหน่อแหนงหรือเปล่า เอาพี่หน่อนะไม่เอา ตันนะ สองหน่อถิ่มด้วยนะ อุ้ยหนอเดียวโอ้กอเดียว ได้สี่หาหนอเลยวะ กอเดียวได้สี่หาหนอเลย ไป ตันนอนนี่นะนอนนี่นะตันดู นี่นอนบักใหญ่เลย เห็นไหม นี่ ให้ซับบังหันพอดี เดี๋ยวเสียมขึ้นมาเนี่ย หักเลยดึงเลยกระชากรอดมันอ่อนๆนึง ปก เรียบร้อย เอามาอย่างก็ตันเพิ่น ไม่อะไรอีกวะ
ทำไมไร
ไปหนีอะไร โอ้ยเราไปได้ครับ น้องเอ้ย ก็เดียวก็แล้วสี่หานอคุณอ่ะ โอ้ยมันหัก เดินต่อ
ให้น้ามาถ่ายที่ยานอนใหญ่
ได้
ตรงนี้หนอกมากอ่ะ
หนอใหญ่ตัน
ถูกต้อง
มาตันมาหนอใหญ่พี่ตัน
มาเอาตรงนี้ไปด้วย เอาไปเผื่อเกส เกสไม่มีถุง ข้าวนักสุดเลยน่ะนี่นะนี่ คือหน่อแบบใหญ่มาก สวยเลยอ่ะ นี่ นู่น หน่อคือสวยเลย
ตัน มาเลย
เอามีดเล็ก มีดใหญ่แกเหมือนจะหมดแรงว่ะ
โอ้ยมาทางนี้เยอะแยะ โอ้เอาอยู่นี่พอเลยป่า เอาไปโอเวิร์ดเลย โอ้ ตันเอากระเป๋าไว้ฮะละขึ้นมาตัน ปาดหน่อไม้พี่น้อง
ที่หินนะ
หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ เอาคุณ ว่างไว้ก่อนแหละตัดไปเลย
ถึงบอกนะเอาวางไว้นี่เหรอพี่
วางไว้รถ
จริงๆไม่น่านั่นนะ
แดกเกิดมาในชีวิตเด้อพี่น้องเอ้ย มาขึ้นภูหาหน่อไม้ <laughs> ลองเบิ่งเพิ่นคือว่ามันหลายแท้หลายอีดี ครับผม หักเอาลวด โอ้ หลายคักหลายเนี่ย ฟังทั้งผลก็มี เป็นได้เบียนไปเอาได้นะ พี่น้องเลย ติดแล้วติดหน่อไม้แล้ว ติดเนาะ โอ้ยทางต้องผุนปะตันต้องขึ้นทันบัดนี้ ฟังเขา สองนอแต่นองาม พุ่นอยู่ใต้ดินก็มีนอหนึ่งกำลังแท่งขึ้น หลายครับ
แหงหาแหงหลาย
แห้งหลาย
แหงเห็นไปเรื่อยๆ
โอ้ครับครับ
มันเหมือนว่าแหงหาแหงบ่มีบ่แม่นแหงหาแหงหลายแหงจากได้
แห้งมีแห้งแดกกว่านี้ หันทางเรียบๆให้ได้เนาะผู้ไว้พุ่นนะ ผู้ย่างเกินผู้พี่น้องพุ่นนะ
ยับขึ้นยับขึ้นแห้งแห้งแห้งหลาย แห้งสูงขึ้นสูงขึ้น
ถ้ามีย่ามนะสบายเลย
นั่งเลาะเปียกมันออกก็
ไอ้หน่อใหญ่เนี่ยอันตรายอ่ะ
มันหลายพี่น้อง หลายมันหนัก เอาเปลือกมันออก พี่น้องเลย สามกระสอบแบกไว้เลยนี่พี่สอบหนึ่งก็ต้องไป อู้
หน่อใหญ่แต่ว่าอันตรายวะ
คำตันบาบ่มาอีกแล้วท่าน
มาอยู่
บ่
มา
คอยนี่ตี้คือท้อแท้
แบบนี้มากอยู่ ด้านน้ำมา
นี่
นี่ไงมีอยู่โอ้โห
อ่ะ
เขาไม่ได้ขึ้นมา
กำลังสิเลาะเปลือกมันออกพี่น้องเลยเพราะว่าเอาไปทั้งเปลือกทั้งนี้มันหนักไปว่าอะไรครับเลาะเปลือกออกก่อน มันเต็ม3 ถุงแล้วพร้อม เอาไปฝากกันหลายกูหลายคนครับ
ไอ้เกถึงบอกว่า
พอมาปุ๊บเปล่าก่อนมีรอยนี่ก็เข้าทาง
ไป เรียบร้อยพี่น้องเว้ย ตัว ถุงบักใหญ่เลย2 ถุง คุณ พอแล้วพอแล้วเมื่อยแล้ว ลงเฮาบานนี่ ลงไปสรุปกันอยู่ข้างล่างครับที่เอาหน่อไม้ใหญ่ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มน้ำไป ติดตามกันบ้างเลยครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พากันแบกหน่อไม้หลังโกหลังกองไปแล้ววันนี้ ปัดโธ่ พากันอยู่เผาไหลเรานี่
พ่อแล้วเด้อพ่อแล้ว
พากันอยู่เผาไหลเราเนี่ยเฮ็ดคือคนดอยใช่ไหม ไปบ้านพี่น้องไปสรุปกันอยู่ ข้างบนมองจอดรถครับ โอ้สรุป รู้เลยเด้นี่ แห้งเห็นแห้งเป็นแต่ทายเว้ย
มันไปถึงก็ไปนั่น
อ่ะทายพี่น้องเบิ่งข้างๆป้าพุ่น ก้อนนี้แห้งขึ้นหลายพุ่นนี่
เดี๋ยวนี้ตั้งใจว่ามันจะ
ซ้ออยู่เนี่ยเบิ่งมัน เกิดกิเลส
มาพี่ระวัง
อ่ะ
ไม่ไหวแล้วเอาเหล็กมาอยู่
โธ่ มีหอดน้ำตกพี่น้อง ไป สรุปบันพี่น้องมาสรุปหน่อไม้น้ำกันครับ หาหน่อไม้มาแล้วขึ้นรถไปแล้วครับ คุณ3 ถุง ในถุงนี่ก็แมน ถุงหนึ่งเทออก ถุงหนึ่งข้างบน ดูข้างนี่ก็มี เอาเดี๋ยวพี่น้องไปดิ พอดีครับเดี๋ยวนี้กินไม่ถามหมู่พวกขึ้นไปอีก กำลังจะทอดแหนม เนี่ย กำลังจะทอดแหนมกิน ต่อเที่ยงพี่น้อง อ่ะก็กินน้ำกันครับผมบัดนี้ รอพักพวกลงมาอีกรอบนึง เพราะว่าผู้คนโนเมื่อยเพิ่นขึ้นไปอีกโอ้ยข่อยบ่ไหว ได้ จะไปนอนเปถ่าตัวบัดนี้ เดี๋ยวรอถ่ายกินของกันนะพี่น้องหลังจากเขาลงมาจากป่าแล้ว ที่ไป พักผ่อนหย่อนใจ ดังไฟอะไรยุ่งจักบาด นอนเปเด่นกันพักผ่อนถ่าเขากัน พี่น้องเอ้ย คุณตันก็ต้องหยิบ ดังไฟให้ เปเฮาก็ได้มีหมอนพร้อม ได้อันนั้นนะมันไม่ยุ่งหรอกเพราะว่าได้อันแม่งเหี้ยงก่อแม่งขี้หน้ากว่ามันตอมตาตา เอาพี่น้อง ครับ ดังไฟได้ยุ่ง ให้ว่าตันดังไฟให้บ่ไหวเมื่อย บ่ได้ย่างโดน หลายปีเด้อบ่ได้ย่างนี่มาแห่งมาย่างขึ้นภูหาเราใหม่วันนี้โอ้ย สุดยอด ไปรอแต่กินของกันครับบัดนี้